ก็ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าว เรามี ไอ จี แล้วก็ถ้าใครจะซื้อสินค้าตัวไหนก็ไปดูรูปใน ไอ จี ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้า Instagram หรือ ไอ จี ให้ดูเนาะ ก็เข้าไปที่ ไอ จี นะ ที่จริงก็มีนะแต่ว่าไม่ได้มาแจ้งข่าว ถ้าจะค้นหา ถ้าจะค้นหา ไอ จี เราก็เข้าไปที่ค้นหาตรงนี้ แล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า นี่ก็จะเป็น Channel เอ้ย นี่ก็จะเป็น ไอ จี เรานะเนี่ย อันนี้เลย ก็จะมีรูปนี้นะ เดี๋ยวจะลงอีกเนาะ
วันนี้ค่ะเราก็จะมาบีบ squishy Animal Bun นะคะ bun หน้าสัตว์ จะเป็นแท็กแล้วก็มีบอเชสีทองก็ปักกี้นะคะ สโลมาก
ก็เราไม่สบาย ก็เดี๋ยวมาลงรูปกันเลยค่ะ รูปอะไรดีอ่ะ รูปไหนดีอ่ะ เอารูปไหนคะ ก็เราจะลงรูปสกุชชี่ในนี้นะ เป็นสกุชชี่รสใหม่อะค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย